สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปอะไรนะครับ คาเฟ่ที่ชื่อว่า จำได้ไหม ปักคาเฟ่ใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวติดตามเราไปได้เลยครับ เราเหลือระยะทางอยู่ที่หนึ่ง ร้อยเก้ากิโลเมตรนะครับ เราจะถึงบนเขาอยู่ที่เที่ยงสามสิบสองนาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ติดตามการเดินทางของเรากันได้เลยครับ วันนี้นะครับเราขับมาถึงประมาณครึ่งทางนะครับ เหลือแค่ห้าสิบสี่กิโลเมตรที่จะขึ้นเขาค้อนะครับ ก็วันนี้ก็ ฝนตกครับ อันนี้ตอนนี้ฝนตกหนักเลย ค่อนข้างหนักเลยนะครับ บนเขาเลย ต่อให้ระบบดีแค่ไหนนะครับ ในการขับรถ ก็ เราเลือกความปลอดภัยมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่อนข้างช้าลงละ ตอนแรกก็เราก็ค่อนข้างเหยียบมาประมาณ แต่ก็ไม่เกินร้อยร้อยกว่าประมาณนิดๆประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ เนื่องจากฝนตกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราระวังความปลอดภัยด้วย เราเลยต้องขับรถช้าลงอีกนะครับ ดีใจมากคุณโอนถึงเค้กกลางละ ต่อไปตามหาเค้กอะไรนะ เค้กเล็กนะ โอเคถึงเค้กกลางแล้วนะหูอื้อแล้วหายหายอู้แล้วหายหายหายอื้อแล้วนะ กินลูกอมตลอดทาง กินลูกอมช่วยได้คือน้ำลายช่วยได้นะ แต่ มีคนข้างๆน่ารักขับไปด้วยนี่ช่วยได้มากที่สุด สวัสดีครับ ตอนนี้ผมถึงปักคาเฟ่แล้วนะครับบรรยากาศเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดูนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ นะ โอเคครับ บรรยากาศในร้านสวยๆเลยครับ นี่ อากาศร้านๆสวยๆและนี่ครับแฟนสวยๆของผมครับเห็นไหม นี่อันนี้เราสั่งอะไรบ้างครับคุณวันนี้
ใช่เค้กช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วก็มี น้ำอะไรบ้างนะครับ
คุณหอ
ของพี่มันมัทฉะมัทฉะลาเต้หวานน้อยครับ
มัทฉะลาเต้
ของคุณอะไรเอ่ย
เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ
เอฟออฟเปรสโซ่เย็นแล้วก็นี่เขาบอกตอนนี้โปรโมชั่นของร้านคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมครับกล้องอันนี้อะไรนะครับคุณ
เค้กชาเขียว
เค้กชาเขียวใช่ไหมครับนี่ เขามีกล่องน่ารักน่ารักเลยคนสวย เรามาอยู่กันที่ร้านขนมจีน อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้คือเส้นขนมจีน
เท่าไหร่นะครับ
ตะกร้าละสี่สิบบาทค่ะ
ตะกร้าละสี่สิบบาท อันนี้คือแปดสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะอันนี้ก็ฟรีน้ำยาสามหม้อค่ะ
แล้วก็แถมน้ำยา อ๋อแฟร์ ฟรีน้ำยาสามหม้อด้วยนะ
อันนี้มีน้ำยากะทินะคะ
น้ำยากะทินะครับ
ค่ะ
แล้วนี่ก็
อันนี้น้ำยาป่าค่ะ
น้ำยาป่านะครับโอเคครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้
อันนี้คือน้ำยาถั่วค่ะ คือน้ำยาพริกนะคะ
อ๋อ ให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อผักฟรีด้วยใช่ไหมครับ
ผักฟรีค่ะ
ครับ อันนี้น้ำน้ำเสพเองใช่ไหมพี่
ใช่บริการตัวเองด้านนี้นะคะ
ได้ครับ
ถ้าอยากได้น้ำเย็นๆไปที่ได้หยิบได้เลย
อ๋อ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ไปร้านอะไรนะ ร้านปักคาเฟ่ครับ
ใช่
ได้เห็นหมอกด้วย บรรยากาศสวยๆเนาะ มาไปเดินทางกันได้ครับ